เฮ้ย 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 พวกแก <laughs> เป็นยังไงกันบ้างฮะ
ใครชุบชีวิตพี่ฮะ
สวัสดีทุกคน เย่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 ใครชุบชีวิตพี่อ่ะ ไ <laughs> อ้เวล <laughs> ยังไม่ตายเว้ย เปิด camera please เปิดแล้วดิ ไม่เห็นหรอ กล้องกูหายไปไหนวะ แป๊บนึงนะ
เสียง เสียงกล้องด้วยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน กูเข้าผิดแอป
เสียงเขาเข้าไปด้วยอ่ะ เสียงเขาเข้าไปด้วยอ่ะ
อืม แล้วทำไมกล้องพี่หมีหายวะ แป๊บนึงนะทุกคน อุ้ยบ้าเอ้ย มายัง พี่อยู่กับแฟน เฮ้ย
จบ
โอ้ กล้องมายัง กล้องมายัง กล้องพี่หมีมายังครับทุกคน ผมเปลี่ยนไปเยอะ ทำไมหรอ เปลี่ยนไปเยอะ ทำไมหรอ เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเปลี่ยนไปเยอะ
อ้วน
แต่ก่อนนะตอนนี้
แม่พี่หมีชื่อ
ขอเวลาพี่หมีเซ็ตหน้าจอสักครู่หนึ่งนะฮะพี่หมีไม่ได้ไลฟ์นานแม่งลืม ลืมไปแล้วอ่ะ
หนีกลับมา มีช่องปลอมครับอย่าไปเชื่อ
มีช่องปลอม
ไม่ปลอมนะนี่พี่อัญญาด้วย
<laughs> ช่องปลอมบ้าอะไรวะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหโอ้โห จำผมได้ไหมพี่ใหญ่ใครวะพี่ใหญ่เปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนชื่อมาจำไม่ได้เว้ย ใหญ่ไหนเนี่ย เห็นนะทุกคน ตั้งค่าสตรีม
อัญญาเป็นสมาชิกกันแล้วนะ ข้อความเด็ก ที่ นะ ตังด้วย
อ๋อ จำผมได้ไหมหายไปนานเกิน
อันของฉันเลย
ชิบะ ชิบะหมักหมักกูดบอยนั่นเสียงพี่อัญญาเหรอใช่ครับผม ผมคือ เค เอฟ ซี อ๋อ ว่าไงครับ เค เอฟ ซี เฮ้ย นี่ใครเนี่ยมีหลายๆคนเปลี่ยนชื่อนะพี่หมีจำไม่ได้ด้วยบอก จำชื่อไม่ได้ พี่หมีผมไบรท์เองสวัสดีครับสิริชัยประภัสสรฮะน้องไบรท์ฮะสวัสดีครับอีจุ๊กแกดเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีโมเบ <laughs> สวัสดีครับน้องเนม สวัสดีท็อป ดี เอฟ เจ พี่หมีจำพี่ไม่จำผม แต่วะ อ่ะ ผมคิดถึงมาก คิดถึงเหมือนกันครับผมคิดถึงน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะฮะพี่หมี กลับมาแล้วนะทุกคน เย่ลุงหมีหายไปนานจังสวัสดีครับคุณชาย เกือบลืมพี่ไปแล้ว <laughs> เฮ้ย
กดไลค์ด้วยกดติดตามด้วย
นายลืมคนหน้าตาดีอย่างเราได้ไง สวัสดีครับผมใครเนี่ย บางคนพี่หมีก็จำไม่ได้นะเพราะว่ามันเปลี่ยนชื่ออะ กล้องไม่เปิดเออพี่หมีลืมไปแล้วว่ะแป๊บนึงนะครับ กล้องมันไม่เข้าอ่ะ แป๊บนึงไว้รุ่น อ๋อเรา setting สักครู่นะ อ่า อมไม่หน่อยเสียงเบามาก จริงเหรอชิบะเออเหมือนไมค์พี่หมีไม่ค่อยดีแล้วนะ